นิทานเซ็นตอน เชือกและก้อนหิน ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาสูง เด็กชายผู้หนึ่งชื่อว่า ไท่หลง เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเด็กที่มีหัวใจมุ่งมั่น และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินเล่นไปตามทางเดินสายเก่า ที่ลัดเลาะไปยังลำธาร ไท่หลงพบก้อนหินใหญ่ ขวางอยู่กลางทางเดิน ก้อนหินนั้นใหญ่มาก จนคนในหมู่บ้านต่างหลีกเลี่ยง โดยเดินอ้อมไปอีกทาง แต่ไท่หลงกลับมองมัน ด้วยความท้าทาย ข้าต้องเอาก้อนหินนี้ออกให้ได้ เขาพูดกับตัวเอง เขาเริ่มออกแรงผลักก้อนหิน ใช้มือทั้งสองข้างดันสุดกำลัง แต่ก้อนหินไม่ขยับแม้แต่น้อย เขาลองอีกครั้งผลักจากอีกด้าน ลองหลายครั้งจนเหงื่อท่วมตัว แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม ไท่หลงนั่งลงด้วยความเหนื่อยล้าและผิดหวัง เขาเงยหน้ามองก้อนหินแล้วคิดว่า หรือข้าจะทำไม่ได้จริงๆ ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิด ชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมา ชายชราสวมเสื้อคลุมสีหม่น มือถือไม้เท้าสีซีด จากการใช้งานมานาน เมื่อเห็นไท่หลงนั่งหอบอยู่ข้างก้อนหิน เขาก็หยุดและถามด้วยเสียงนุ่มนวล เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ ข้ากำลังพยายามจะผลักก้อนหินนี้ออกไป แต่มันหนักเกินไปสำหรับข้า ไท่หลงตอบ ชายชรายิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เจ้าลองใช้เครื่องมือช่วยดูหรือยัง ไท่หลงมองชายชราด้วยความสงสัย ข้าจะใช้อะไรช่วยได้ล่ะ ชายชรามองไปที่กระเป๋าของไท่หลง ซึ่งมีเชือกเส้นหนึ่งอยู่ เขาชี้ไปที่มันแล้วกล่าวว่า ใช้เชือกนั่นสิมัดรอบก้อนหิน แล้วดึงทีละน้อย เจ้าอาจพบว่ามันง่ายกว่าที่คิด แม้จะสงสัย แต่ไท่หลงก็ทำตามคำแนะนำของชายชรา เขาหยิบเชือกออกมา มัดรอบก้อนหิน จากนั้นเริ่มดึงช้าๆ เขาใช้แรงเล็กน้อย แต่ต่อเนื่องทีละนิด ไม่นานนัก ก้อนหินก็เริ่มขยับ เขาดึงไปเรื่อยๆ ด้วยจังหวะที่มั่นคงจนในที่สุด ก้อนหินก็หลุดออกจากทางเดิน ไท่หลงนั่งลงมองผลงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ เขาหันไปหาชายชราแล้วถามว่า ทำไมมันถึงได้ผล ชายชรายิ้มและกล่าวว่า เจ้ามีความพยายาม แต่บางครั้ง ความพยายามเพียงอย่างเดียวไม่พอ เจ้าต้องรู้จักใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และอดทนทำไปทีละน้อย ความสำเร็จมักอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เจ้าทำซ้ำๆ ไทหลงพยักหน้า เขาเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่แรงเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การรู้จักผสานปัญญา เข้ากับความขยัน ข้อคิดสอนใจ การเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ในชีวิต อาจทำให้เรารู้สึกว่า ความพยายามเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอ แต่หากเราอดทน มองหาวิธีการ และเครื่องมือที่เหมาะสม ความสำเร็จจะค่อยๆ ปรากฏขึ้น การก้าวเล็ก ทีละก้าวอย่างมั่นคง จะพาเราผ่านสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในที่สุด